สวัสดีครับ พบกันกับข้างทาง 788 เนาะวันนี้ก็รายการฝากขายเนาะ ฝากขายก็ซึ่งรู้สึกว่าจะราคาพิเศษด้วยเนาะครับผมเนาะสำหรับเนื้อหลักๆเนาะครับผมเนาะก็เนื้อหลักๆสำหรับราคาพิเศษเนาะครับผมเนาะ อันดับแรกน้องก็กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านเนาะที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งให้น้องนะครับผมเนาะแล้วก็กราบขอบพระคุณลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ลูกค้าไทยและต่างประเทศเนาะไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งอเมริกาทางฝั่งยุโรปเนาะสวีเดนเนาะสวีเดนก็มีเข้ามาเนาะครับท่านหนึ่งน้องจำชื่อไม่ได้เนาะก็ต้องกราบขออภัยเนาะครับผมเนาะก็ ใช้แอปแปลภาษากันเนาะครับเนาะพอดีวุ้นแปลภาษาโดเรมอนหมดครับผมเนาะผมสั่งไปแล้ว <laughs> ก็ ฝั่ง เกาหลีไต้หวันเนาะ ฝั่งมาเลอย่างเงี้ยครับผมเนาะก็น้องก็กราบขออภัยน้องก็กราบขอบคุณนะครับทางฝั่งสิงคโปร์อะไรเงี้ยนะครับผมเนาะแล้วก็ฝั่งไทยทุกๆท่านนะครับที่ ติดต่อกันเข้ามาซื้อขายกันเข้ามากับน้องนะครับผมเนาะน้องก็กราบขอบคุณครับผมเนาะก็ไม่ต้องห่วงเรื่องสายบุญสายอะไรเนาะครับน้องทำไปเรื่อยๆนะครับผมเนาะก็ กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านครับผมเนาะ ก็ กราบขอบพระคุณพี่บี้พี่เกิดทางฝั่งอเมริกาเนาะที่สนับสนุนน้องเข้ามาครับผมเนาะและกราบขอบพระคุณเสียนุเนาะครับเสียนุแล้วก็พี่นุพี่เก๋เนาะที่คอย support น้องที่ ส่งเสริมน้องนะครับผมเนาะก็กราบขอบพระคุณครับผมเนาะที่เป็นสปอนเซอร์ให้น้องอีกทางหนึ่งนะครับน้องก็กราบขอบพระคุณ พี่ๆทุกคนครับผมเนาะที่รับชมกันเข้ามาเนาะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ก็ยินดีต้อนรับครับผมเนาะก็คือก็ไม่ต้องกลัวครับงบมากงบน้อยเนาะเข้ามาคุยกันครับผมเนาะก็บางสิ่งบางอย่างน้องให้ได้น้องก็ให้นะครับผมเนาะก็งบมากงบน้อยเนาะ ก็ บางคนก็งบน้อยอะไรเงี้ยเนาะก็ไม่กล้าเข้ามาคุยกับผมก็ลองทักมาครับผม <laughs> ทักมามีอันนู้นนี้ไหมอะไรเงี้ยเนาะครับเผื่อบางทีมันมีของฟุกๆมาเข้ามาก็เลยก็จะได้แบ่งกันใช้ได้ครับผมเนาะไม่ต้องกลัวครับบางอย่างมันก็น้องได้มาแพงน้องก็ขายแพงน้องได้มาถูกน้องก็ขายถูกครับผมเนาะในราคาที่น้องอยู่ได้พี่ก็ซื้อได้อะไรเงี้ยครับก็ไม่อยากจะบวกเยอะครับผมถ้าบวกเยอะบางทีมันก็หนึ่งก็ดูน่าเกลียดเนาะสองมันก็บางทีงบประมาณเรื่องการใช้จ่ายของพี่ในของลูกค้าในแต่ละวันเนาะก็มันก็แตกต่างกันไปครับผมเนาะยุคนี้มันก็ยุคประหยัดครับผมอันนี้ก็สแกนไลน์กันเข้ามาครับผมเนาะถ้าสแกนไม่ติดก็ค้นหาเบอร์โทรเบอร์นี้ก็ได้ครับค้นหาเบอร์โทรหรือบันทึกไว้ก็ได้ครับผมเนาะมันก็จะขึ้นก็จะเด้งขึ้นเนาะลงท้ายด้วย888เนาะเด็กวัดนะครับ888เนาะอันนี้หมายเลขบัญชีเนาะหมายเลขก็ถ้าน้องมีบัญชีใหม่ส่งไปในไลน์ก็ขอให้ก่อนกดยืนยันเวลาโอนเนาะขอให้เป็นชื่อนามสกุลนี้เท่านั้นนะครับผมเนาะบางคนเอาชื่อนามสกุลไปใส่แล้วก็เอาหมายเลขตัวเองไปใส่ในนี้เนาะต้องตรวจสอบดีๆก่อนกดยืนยันเนาะขั้นตอนสุดท้ายครับผมขั้นตอนสุดท้ายใส่เงินเสร็จใส่เลขบัญชีเสร็จมันก็จะให้ยืนยันก่อนปั๊บก็เลยมันจะให้ยืนยันรอบ2ในการโอนเนาะก็ถ้าไม่ใช่ก็กดกากบาทออกนะครับผมเนาะก็ขอลองขออ่านใหม่ดูครับผมหรือว่ากลับมาดูในคลิปเอาเลขนี้ก็ได้นะครับผมเนาะ เอาเลขนี้ก็ได้นะครับโอนมาเนาะครับผมเนาะสำหรับใครที่นัดผมโอนเนาะนัดผมโอนไว้แล้วก็มันติดธุระอะไรยังไงนี่ขอให้มาคุยกันนะพี่เนาะ <laughs> ขอให้มาคุยกันนะครับว่าพี่ติดธุระพี่ ไม่สามารถโอนได้ขอเลื่อนอีกสักวันสองวันอะไรเงี้ยก็ได้นะครับก็ได้พอดีมีพี่ท่านนึงเนาะครับผมเนาะน้องก็กราบขออภัยเนาะครับผมเนาะน้องนึกว่าพี่ไม่เอาแล้วเนาะก็เลยมันมีคนต่อคิวมาเนาะครับน้องก็เลยตีไปหลุดจองเนาะพอดีน้องก็รอทั้งวันเนาะก็หลุดจองพอหลุดจองน้องก็ปล่อยไปให้แล้วก็พี่คนที่รับมือต่อนะเขาก็โอนเงินมาให้แต่สบจังหวะพี่ที่เขาให้บอกให้ผมเก็บไว้นะ เขาโอนเงินมาอีกทีนึงเนาะโดยไม่แจ้งผมเนาะแต่เขาก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับที่เขาเข้าใจกันเนาะก็เข้าใจผมเนาะก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่ด้วยเนาะครับผมเนาะก็พูดคุยกันเข้าใจกันเนาะครับผมเนาะ ว่า โอนช้าโอนอะไรเนี่ยอันนี้ก็ผมก็ไม่ว่าไม่เป็นไรเนาะแต่พอดีน้องก็ขอแบบอันนี้เนาะแต่ก็น้องก็ตอนนี้ก็น้องก็จะหาของใหม่ให้เนาะหาของใหม่ให้ก็ต้องรอนิดนึงรอนิดนึงนะครับเนาะน้องก็กราบขอบพระคุณเนาะที่ไว้ใจน้องกันเข้ามาครับผมเนาะ ก็ ถ้าติดธุระอันใดก็คุยกันได้ครับคุยกันดีกว่าเนาะ <laughs> คุยกันครับผมเนาะน้องไม่รีบน้องไม่รีบน้องไม่เคี่ยวพี่เนาะเพราะว่าทุกวันนี้หนึ่งมันก็อันตรายเนาะ อันตรายหลายๆรอบด้านเราเนาะครับไม่ว่าจะเป็นโรคเป็นภัยหรืออุบัติเหตุต่างๆครับไม่ต้องรีบครับผมเนาะไม่ต้องรีบเนาะครับของอยู่กับน้องเนาะไม่ต้องกลัวหายไม่ต้องกลัวมันปลิวครับผมเนาะ ถ้าจะโอนถ้าติดธุระลมฟ้าฝนมันฝนตกหนักอะไรเงี้ยไปไม่ได้ไม่เป็นไรครับไม่ต้องไปไม่ต้องดันไปเนาะครับไม่ต้องไปเนาะ ไม่ต้องไปเนาะก็ขอให้ถ้าฟ้าร้องฝนร้องนี่ถ้าจำเป็นต้องปิดโทรศัพท์อะไรเงี้ยก็ปิดไปก่อนเนาะครับแล้วก็ พอหยุดแล้วก็ส่งไลน์มาติ้งบอกผมก็ได้ว่าฝนตกหนักอะไรเงี้ยพี่ขอเลื่อนเป็นอีกวันนึงอะไรเงี้ยก็ได้ครับผมเนาะได้พรุ่งนี้อะไรเงี้ยเนาะครับได้เนาะไม่ต้องรีบครับผมฝนตกหนักนี่ออกมาโอนนี่ถ้าเกิดอุบัติเหตุเนี่ยมันไม่คุ้มกับตัวเองเนาะครับผมเนาะ มันไม่คุ้มเนาะครับผมเนาะก็ขอให้แจ้งผมไว้เนาะครับ <laughs> ผมจะได้เก็บของไว้ให้เนาะครับพี่เนาะก็ผมไม่ว่ากันไม่ว่ากันเนาะครับไม่ว่ากันอันนี้น้องอธิบายให้ฟังนะครับผมเนาะ น้องอธิบายให้ฟัง อันนี้จะเป็นพยัคฆ์เจ้าสัวเนาะเนื้อปอกลูกปืนลงยาแดงครับผมข้างหลังจะเป็นลงยาเสือด้วยสวยงามครับผมเนาะสวยงามอันนี้เลขสวยด้วยดิ เลขยังวะโอ้เลข998โอ้มีหน้าแล้วมันแพงนะ <laughs> มีหน้าแล้วมันแพงครับเลขสวย998เอ้ย988 988สวยงามครับผมเนาะ อันนี้แพงอยู่ครับเนาะถ้าเล่นหากันทั่วไปก็หลักพันต้นๆครับอันนี้หลักพัน เกือบปลายครับผม <laughs> หลักพันเกือบปลายน้องว่าโย่ทำไมอันนี้เขามาแพง อันนี้สวยงามครับผมเนาะลงยาแดงเนาะลงยาจีวรด้วยอันนี้คุยเขาเรียกคุยพื้นเนาะคุยพื้นใช่ไหมลงยาแดงสวยๆครับสวยงามครับด้านหลังก็เป็นเสืออันนี้ก็มีประสบการณ์นะครับมีประสบการณ์เนาะราคาก็ถือว่ายังไม่แรงครับราคายังไม่แรงเนาะสำหรับพยัคฆ์เจ้าสัวออกปี63เนาะไหว้ครูปี63หรือเขาเรียกว่าอะไรหลังออกพรรษากฐินเนาะกฐินใช่ไหมงานกฐินเนาะถ้าพระป่านี่ก่อนพรรษาใช่ไหมเนาะถ้าน้องพูดไม่ผิดเนาะ <laughs> ถ้าน้องพูดผิดก็ขอไปแนะนำกันมาได้ครับผมเนาะ ติชมกันมาได้ว่าเป็นยังไงอะไรไงครับผมเนาะ นี่ครับอันนี้ก็ตอกโค้ดเนาะครับผมเนาะอันนี้ก็ลงยาสวยงามครับผมสวยงามเนาะอันนี้เนื้อปอกลูกปืนครับผมเนาะ โอ้นี่988โอ้ว่าอยู่ สวยงามครับผมเนาะถ้าใครสนใจก็ทักมาน่าจะมีเลขอื่นด้วยเนาะเดี๋ยวน้องไม่แน่ใจเนาะอันนี้จะเป็น นาคเก้าอธิบดีครับผมเนาะนี่ครับ เก้าอธิบดีสวยงามครับผมเนาะเลี่ยมกรอบพร้อมใช้เนาะกรอบเงิน น่าจะกรอบเงินกรอบเงินครับผมเนาะกรอบเงินสวยงามครับผมเนาะ สวยงามนี่ครับเนาะคมชัดสวยงามยังไม่ถลอกจมูกยังไม่บี้ครับเนาะ นี่ครับด้านหลังมี option นะครับนี่ครับจีวรเกศา ที่สำคัญเป็นเลข2หลักเอาตัวเลขโอ้นี่52ครับผมเลข52อันนี้เขามาฝากขายเนาะระบบฝากขาย <laughs> ฝากขายคือราคาจองเหรียญเนี่ยอันนี้เป็นเนื้อชินเงินนะครับเนื้อชินเงินเนาะเนื้อชินเงินแล้วก็ตรงเนี้ย เนี่ย ตรงเนี้ยจะเป็นตะกรุดเนาะเขาเรียกว่าตะกรุดนี่ครับนี่มันเห็นรอยพับตะกรุดไหม เขาจะเอาตะกรุดวางใช่ไหมแล้วก็เอาเหรียญปั๊มเนาะเขาก็ปั๊มให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยครับผมเนาะ เขาเรียกว่าเงินทองนาคใช่ไหม เนาะก็เลยกลายเป็นเนื้อชินเงินครับผมเนาะเป็นเนื้อชินเงินมันก็เป็นเนื้อเงินนี่แหละเนาะเป็นเนื้อเงินนี่แหละราคาจองนี่ 5,000 นะครับราคาจองนี่ 5,000 เนาะน้องบอกไว้ก่อนราคาตอนจองนี่ 5,000 เนาะอันนี้เขาเอา 6,000 นี่ 6,000 พร้อมกรอบพร้อมเหลี่ยมพร้อม option ก็คือว่าแต่กรอบนี่ก็ รู้สึกว่าน่าจะ 600-700 มั้ง 600-700 ได้ครับกรอบสวยๆครับผมนี่ครับกรอบเงินสวยๆเนาะ นี่ครับยังมันยังไม่เหลืองนะอันนี้ไฟผมเหลืองเฉยๆ <laughs> ไฟผมจะออกเหลืองๆหน่อยๆอ๋อ ไฟผมจะออกเหลืองๆหน่อยๆครับผมเนาะมันไม่เหลืองนะมันไม่เหลืองมันไม่เหลืองครับผม นี่ครับเห็นไหมเนาะอันนี้จะเป็นราหูข้างบนจะเป็นซุ้มราหูเนาะเขาเรียกว่าซุ้มใช่ไหมนะครับอันข้างล่างก็เรียกเขาเรียกว่าลายเลย เนาะลายพญานาคเลย <laughs> นะครับถ้าเรียกผิดต้องขออภัยครับสวยๆครับเลี่ยมนี่ครับเก็บขอบเก็บมุมรู้สึกว่า จะเลี่ยมกันน้ำด้วยนะครับเลี่ยมเป็นเลี่ยมกันน้ำเนาะขนาดแค่กรอบก็ 700อ่ะ700-800นี่ตีไป800อ่ะ800เนาะค่าฝีมือด้วยเนาะอีก100เนาะก็ประมาณนี้เนาะ800นี่ครับค่ากรอบก็ เขาก็ได้แค่200เองนะครับผมเนาะได้กำไรแค่200ก็ถือว่าราคาจองก็ 5,000 แล้วนะครับผมเนาะก็ถือว่าเท่าทุนเนาะครับผมเนาะที่เขามาฝาก เปิดฝากขายนะครับอันนี้ก็ประสบการณ์ก็เริ่มมาเรื่อยๆครับผมเริ่มมาเรื่อยๆก็ไม่แพ้กันกับ นาคเจ็ดกษัตริย์เนาะอันนี้นาคเจ็ดกษัตริย์นี่ก็ เนื้อทองแดงโอ้สวยสีชมพูสวย สวยเลย โอ้ผมชอบเลยเนี่ยเนื้อสีชมพูเลย สวยๆครับออกรุ้งนะครับสวยๆนี่ครับเนาะ อันนี้เป็นเนื้อทองแดง แดงแป๊ดเลยอะครับเนาะ โอ้เก็บเนื้อดีเก็บผิวดีครับผมเนาะได้มาใหม่ๆนี่เอาใส่กรอบเลยนะนี่ผมดูนี่ดูลักษณะโอ้แดงแป๊ดเลยสวยเลย โอ้ถ้าเขาขายกันนี่ 1,400 1,500นะครับในกลุ่มนี่ อันนี้1,200ครับผม1,200 1,200ครับเนาะ สวยครับแดงแป๊ดเลยโอ้ นี่ครับ1564อันนี้ครับนี่โค้ดทองแดงเนาะมี option ให้ด้วยนะครับจีวรหน้าเกศาในอยู่ข้างในมั้ง เนาะอันนี้ก็จะเป็นหนังนะครับผมเนาะ เป็นภาพยนตร์ นี่ครับ รายละเอียดโอ้สีชมพู สวยๆเลยครับพญานาค อันนี้ก็ประสบการณ์เยอะโชคลาภทำมาค้าขายครับผมเนาะขออะไรก็ได้อย่างนั้นนะครับสวยๆครับแต่แปลกตรงที่ว่าโอ้เหมือนตั้งใจออกมาเลยเนาะสังเกตดูดีตรงสังเกตตรงตัวนาคนี่ครับตรงเศียรพญานาคครับผมเนาะสังเกตตรงเศียรพญานาคครับนี่ครับ จงใจคล้ายๆจงใจเหมือนทำเองเนาะแต่มันไม่น่าทำไม่ได้หรอกครับนะดูครับดูตรงเศียรพญานาคนะครับอันนี้เป็นสีทองสีทองหมดเลยอันนี้ก็เป็นสีทองสีทองหมดครับเนาะเศียรคือเศียรไม่ออกสีชมพูเลยเนาะ นี่ครับจะเป็นเศียรกลางเศียรตรงกลางนี่จะออกอยู่หน่อยๆครับผมแต่รอบๆนี่จะเป็นสีชมพูหมดนะครับ เหมือนลงสีเอาเนาะเหมือนลงสีเอาแต่มันไม่ใช่ครับเนาะถ้าว่าจะเป็นวิทยาศาสตร์อาจจะเป็นบังเอิญแต่มันบังเอิญทุก6หัวเนี่ย6เศียรนี่มันก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับผมเนาะ <laughs> ผมว่ามันก็พิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับเนาะ เหมือนอันนี้อย่างนึงเหมือนรุ่นเนี้ยเหมือนรุ่นเนี้ย ปั๊มเสร็จนี่คือปั๊มครบนี่ปู่ เขาเรียกว่าปู่เจ้าสมิงพรายหรือปู่อะไรที่ท่านไอ้ปู่เก้าอธิบดีเก้านาค ปู่นาคเก้าอธิบดีนะครับผมเนาะนาคราชเนาะท่านให้ทำแค่จำนวนเท่านั้นเนาะคือปั๊มเหรียญสุดท้ายปุ๊บสมมติว่าสร้าง 5,000 เหรียญอะไรเงี้ยปั๊มเหรียญที่ 5,000 ปุ๊บปั๊มเหรียญสุดท้ายปุ๊บบล็อกแตกเลยบล็อกแตกปึ๊กเลยครับผมเนาะซึ่งไม่ได้ทำลายไม่ได้ทำลายบล็อกยากเลยครับเนาะ บล็อกแตกเลยเนาะครับผมเนาะก็คือหลังจากสมมติว่า 5,000 เหรียญ 5,100 5,200 นี่สร้างไม่ได้เลยก็คือ ท่านให้อย่างนั้นเลยเนาะไม่มีคำว่าเผื่อมาเลยครับผมทุกทีเขาจะปั๊มเผื่อซ่อมเผื่อบล็อกเคลื่อนอะไรเงี้ยเนาะเผื่อเหรียญที่ว่าบล็อกเคลื่อนบล็อกอะไรอะไรเงี้ยเนาะ คือ เขาให้สร้างมาเท่านั้นนะครับผมเนาะก็ถือว่าเป็นปาฏิหาริย์อีกอย่างหนึ่งเนาะที่กับ ตั้งแต่ ยังไม่ปลุกเสกเนาะครับตั้งแต่ปั๊มมานะครับตั้งแต่ปั๊มเหรียญนี่มาครับผมเนาะปลุกเสกก็ยังไม่ปลุกเสกก็ยังศักดิ์สิทธิ์เหมือนเสือตัวที่6เนาะครับผมเนาะเหมือนเสืออมตะของหลวงพ่อนะครับอันนั้นก็บล็อกสุดนะครับผมบล็อกสุด ขนาดแค่สร้างนะครับ <laughs> สร้างแค่ปั๊มเหรียญอันนี้ก็เหมือนกันครับผมปั๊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 มไปปั๊มเนื้อทองคำปั๊มเนื้อนู่นเนื้อนี่ปั๊บปั๊บมาจบน่าจะจบที่เนื้อทองแดงหรือจบเนื้อที่เนื้ออะไรเนี่ยก็คือคล้ายๆว่าถ้าสมมติ สร้างรวมทั้งหมดสมมติว่าสร้างรวมทั้งหมดนี่ 7,000 8,000 เหรียญอย่างเงี้ยเนาะก็ครบถ้าสมมติครบที่ 7,000 เหรียญเหรียญสุดท้ายปุ๊บ7เหรียญที่ 7,000 ปึ้งนี่ปุ๊บนี่ก็คือปั๊ม 7,000 ปุ๊บนี่ก็ยกบล็อกออกก็คือบล็อกแตกเลยครับผมเนาะซึ่งเขาเล่าให้ฟังเนาะครับผมเนาะเขาเล่าฟัง <laughs> ผมก็เอามาที่อธิบายอีกทีนึงเนาะมันก็ซึ่งเกิดปาฏิหาริย์แรงตั้งแต่ พระยังไม่เสกนะครับผมเนาะก็ มาถึงเสกอันดับแรกก็วาระแรกก็เสาห้านะครับเสาห้าวาระแรกเนาะ วาระแรกเสาห้าเนาะเสกอีกครับผมเสาห้าแล้วกว่าจะถึงวันที่13อีกก็โอ้อีกหลายวาระครับอีกหลายวันหลวงพ่อท่านก็เข้าไปปลุกเสกทุกวันทุกวันครับผมเนาะสำหรับนาคเก้าอธิบดีนะครับผมเนาะเสกทุกวันแล้วก็พอวาระสุดท้ายนี่ก็รู้สึกว่าจะเป็น วาระสุดท้ายนี่จะเป็น วันเททองไอ้เท วันหล่อพระประธานในโบสถ์ครับผมเนาะวันที่13มีนาครับผม ก็หลังจากนั้นก็รับเหรียญเปิดให้จองให้เช่าบูชากันนะครับผมเนาะก็หลังจากนั้นนะครับผมเนาะก็เลย ก็แรงครับแต่ว่าส่วนน้อยครับจะรู้นะครับว่าบล็อกมันแตกนะครับผมเพราะว่า เขาไม่บอกกันว่าบล็อกแตกนะครับแต่ว่ามีหลักฐานยืนยันนะครับสำหรับบล็อกแตกนะครับแล้วก็การทำลายบล็อกนะครับผมเนาะก็มีหลักฐานยืนยันแต่ว่าเขาไม่รู้ว่าแตกตอนไหนนะครับสำหรับบล็อกที่สร้างนะครับผมเนาะบางคนเขาก็ไม่รู้นะครับแต่น้องก็ยังไม่รู้นะครับน้องแบกเข้าแบกออก <laughs> จัดตรงจัดโต๊ะอะไรเงี้ยน้องก็ยังไม่รู้ว่าบล็อกแตกนะพอมารู้ทีหลังเพิ่งรู้ครับผมเนาะอันนี้ก็เป็น แบงค์ขวัญถุงนะครับแบงค์ร้อยเนาะซึ่งเป็น ก็ไม่มี อะไรมากนะครับผมเนาะก็แบงค์ขวัญถุงอันนี้ก็ หลวงพ่อท่าน จารให้นะครับผมเนาะก็จารใหม่ๆเนาะเมื่อก่อนหลวงพ่อจะมือนิ่งนะครับจะสวยงามนะครับผมเนาะอันนี้แบงค์แท้นะครับแบงค์แท้เนาะหลวงพ่อเมื่อก่อนหลวงพ่อท่านจะสวยงามเนาะจะจารสวยกว่านี้แต่ตอนนี้หลวงพ่อท่าน อายุท่านก็มากนะครับผมเนาะอายุท่านก็มากแล้วท่านก็ปลุกเสกเนาะปลุกเสกอะไรต่างๆนะครับท่านก็ ก็ลูกศิษย์ลูกหาไปท่านก็เป่าให้ทุกวันทุกวันเนาะครับผม <laughs> ก็ตอนนี้ก็ธาตุขันธ์ท่านก็ เริ่ม ก็ธาตุขันธ์ท่านก็ มากแล้วเนาะอายุมากแล้วเนาะครับผมเนาะ ก็ หลวงพ่อท่านก็จารก็ถือว่าสวยครับท่านก็มีเมตตาจารมาให้นะก็มีรู้สึกว่าไม่ค่อยมีนะครับไม่มีเนาะไม่มีใครได้จารนะครับซึ่งแบงค์นี้ก็เขาได้เปิดประมูลเนาะเปิดประมูลทำบุญเนาะน้องก็ได้ประมูลมาเนาะ ได้ประมูลมาจบที่500 บาทเนาะครับผมเนาะ อาจจะเดี๋ยวน้องอาจจะดูอาจจะ ก็เสียดายเนาะ พี่บีเนาะครับผมเนาะถ้าชมคลิปนี้เนาะน้อง <laughs> อาจจะ เดี๋ยวดูก่อนน้องคิดอยู่ว่าจะเอาเป็นของขวัญพี่เนาะครับผมเนาะเอาของขวัญให้พี่เนาะครับ <laughs> เดี๋ยวน้องคิดดูก่อนเนาะครับผม <laughs> เดี๋ยวไม่แน่ก็จะลองเปิดกล่องดูเนาะดูตอนเปิดกล่อง <laughs> เดี๋ยวน้องขอตัดสินใจก่อนโอ้เสียดายเลยเนี่ย มันไม่ได้มาง่ายๆเนาะขนาดน้องได้มา2แบงค์นี่ไม่มีจานนะครับผมน้องบอกตรงเลยน้องได้แบงค์ร้อยจากหลวงพ่อมา2แบงค์ไม่มีจานเนาะเดี๋ยววันหลังน้องจะมารีวิวให้ฟังนะครับผมเนาะตอนนี้เอาใส่กรอบกับรูปหลวงพ่อไว้อยู่ครับกับผ้าเช็ดหน้านะครับ เนาะเดี๋ยววันหลังน้องจะมารีวิวให้ฟังเนาะ ครับของหลวงพ่อว่าน้องเก็บขนาดไหนเนาะ <laughs> น้องเก็บของหลวงพ่อแม้แต่หลวงพ่อไปปลุกเสกของนี่ผ้าเช็ดหน้าผ้าเย็นเช็ดหน้านี่น้องก็เก็บนะครับเนาะ <laughs> น้องก็เก็บนะครับเนาะ เนี่ยแต่ตอนนี้กำลังจ้องข้าวก้นบาทอยู่นะครับผมเนาะว่าจะมาให้ครบๆนะครับผม <laughs> เพราะว่าก็ความศรัทธาเนาะครับอะไรก็ ใช้ได้หมดครับของหลวงพ่อเนาะถึงว่าจะไม่เสกก็ช่างครับผมเนาะก็ผมมีครับของที่หลวงพ่อจารแต่หลวงพ่อยังไม่ได้เสกให้เนาะแต่ก่อนหลวงพ่อจะจารนะหลวงพ่อได้เป่าปากกา ก่อนเขียนแล้วเนาะก็ถือว่าปลุกเสกเหมือนกันครับผมเนาะ ก็ ถ้าว่าศรัทธานี่ปลุกเสกหรือไม่ปลุกเสกสำหรับผมนี่ก็ได้หมดครับผมแต่ส่วนมากหลวงพ่อจะปลุกเสกให้หมดครับผมเนาะไม่มีอันไหนที่ว่าจะไม่ปลุกเสกครับสำหรับหลวงพ่อไฉนเนาะ หลวงพ่อไฉนท่านมีเมตตาเนาะก่อนท่านจะยื่นให้ใครท่านก็จะเสกก่อนนะครับแต่นี้ก็ รู้สึกว่าท่านจะเสกแล้วล่ะเสกเรียบร้อยแล้วเนาะก็คือเสกปากกาก่อนเขียนแล้วก็จะเสกแบงค์อีกทีนึงครับผมเนาะซึ่งตอนนี้ก็ณตอนนี้มีแบงค์นี้แบงค์เดียวนะครับจะไม่มีแบงค์อื่นเนาะจะไม่มีแบงค์อื่นครับนอกจากคนอื่นจะเอาแบงค์ไปให้หลวงพ่อจารเนาะแต่ว่าถ้าเป็นสำหรับในแก๊งผมเนาะในแก๊งที่รับใช้หลวงพ่อนะครับผมเนาะก็ รับใช้หลวงพ่อในวันงานวันอะไรนะครับผมเนาะก็ไปช่วยงานช่วยอะไรก็ ขนาดไปช่วยก็ยังไม่ค่อยจะกล้าให้หลวงพ่อจารเท่าไหร่เนาะเพราะเกรงใจท่านเนาะ <laughs> เพราะบางสิ่งบางอย่างบางทีหลวงพ่อท่านก็แจกก็ให้มาก็มีนะครับผมเนาะบางทีก็ หลวงพ่อท่านก็จะเป่าจะอะไรให้เป็นพิเศษก็มีครับผมเนาะบางทีไปทรงไปสักอะไรเงี้ยเนาะครับผมเนาะมันก็เลยกลายเป็นว่า ความเกรงใจกันกับหลวงพ่อ <laughs> ก็หลวงพ่อก็ท่านก็ให้มาหลายๆอย่างครับผมเนาะ ก็บางอย่างก็ไม่ใช่วัตถุมงคลเนาะครับซึ่งเป็นพุทธคุณนี่แหละครับในด้านการขอการอะไรเนาะค้าขายอะไรเงี้ยครับผมเนาะเมตตาอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าหลวงพ่อท่านมีเมตตา มากครับผมเนาะก็เลยของวัตถุมงคลต่างๆของหลวงพ่อส่วนมากจะ ใช้ง่ายครับผมใช้ง่าย สำหรับผมนะสำหรับผมเนาะใช้ง่ายครับไม่ต้องถืออะไรเยอะแยะขอให้หลักสักสำคัญขอให้เป็นศีลห้านะอย่าด่าพ่อด่าแม่อย่า เขาเรียกว่าอะไรอย่าด่าครูบาอาจารย์ไม่ว่าของใครก็ตามไม่ว่าจะเป็นของใครก็ตามเนาะถึงแม้เขาจะทำชั่วก็อย่าไปตำหนิติเตียนเขานะครับผมเนาะก็เขาก็เคยเป็นครูบาอาจารย์เนาะเราก็เทียบเท่ากับถ้าด่าครูบาอาจารย์คนอื่นเนาะก็เทียบเท่ากับด่าครูบาอาจารย์ตัวเองเนาะก็เลยว่าเราก็สมควรเงียบไว้ดีกว่านะครับถึงเขาจะไม่ดีก็ปล่อยเข้าไปนะครับอันนั้นก็ไปเป็นไปตามเวรตามกรรมของเขานะครับผมเนาะห้ามลอด สะพานหัวเดียวนะครับผมเนาะห้ามลอดไม้ค้ำกล้วยนะครับสำหรับของต้องห้ามของหลวงพ่อนะครับ สำหรับคนที่สักยันต์ก็จะมีอีก อย่างหนึ่งก็คือ ห้ามกินเนาะมะเฟืองมะไฟเนาะมังคุดละมุดพุทราเนาะน่าจะใช่เนาะครับท่านเท่าที่จำได้เนาะครับผมเนาะ <laughs> เท่าที่จำได้นะครับห้ามผิดศีลข้อ3เป็นหลักครับผมแต่ถ้าว่าศีลข้อ5ก็คือจบเลยเนาะจบเลยครับผมเนาะจบเลยครับผมเนาะก็อย่างหนึ่งก็คือถือสัจจะเนาะ ไม่ทำใครก่อนนะครับผมเนาะไม่ทำใครก่อนเนาะ ถ้าเป็นเสือสายหลวงพ่อแล้วไม่ทำใครก่อนครับผม แค่นี้ครับผมไม่ทำใครก่อนเนาะ <laughs> อย่าทำใครก่อนแล้วก็เป็นพี่น้องต้องรักกันนะครับผมเนาะต้องรักกันปองดองกันครับผมเนาะถ้าอยู่สายหลวงพ่อสายเสือครับ อย่าทะเลาะวิวาทกันนะครับนี่ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในกลุ่มมันก็เลยกลายเป็นแน่นแฟ้งครับผม พวกโจรก็หากินลำบากอยู่ครับผมเนาะสำหรับในกลุ่มหลวงพ่อไฉนนะครับผมเนาะน้องก็บอกเลยว่า 90% เนาะสามารถซื้อขายได้เลยเนาะแม้จะไม่มีใบ สมาชิกก็ช่างนะครับเพราะว่า บางคนเขาก็ไม่สะดวกพระเขาน้อยเนาะเขาก็เลยไม่อยากทำเนาะครับแต่ว่าเขาก็มีหมุนเวียนเรื่อยๆนานๆทีอะไรเงี้ยก็เหมือนคล้ายๆผมตอนนี้คือผมอันนี้แล้วผมก็เลยมีบัตรสมาชิกเนาะก็มี กลุ่มหลักกลุ่มรองเป็นบางกลุ่มครับผมเนาะก็ถ้าทำเยอะมันก็หลายกลุ่มเกินเนาะครับผมเนาะ <laughs> มันก็ใช้ไม่ด้วยใช้กลุ่มไหนบ้างนะครับผมเนาะแต่บางทีไปอันนี้ก็รู้ๆกันว่าคนไหน ส่งจริงไม่จริงเขาก็รู้นะครับผมเนาะบางทีโจรเข้ามาอะไรเงี้ยเขาก็ตักเตือนกันดีครับผมเนาะก็เลยกลายเป็นว่ารักกลมเกลียวกัน แน่นแฟ้งกันเนาะสำหรับพี่น้องสายเสือ หัวขาดของหลวงพ่อไฉนครับผมเนาะ นี่นะครับเนาะที่ผมถึงว่าได้รัก ได้ศรัทธาในสายหลวงพ่อไฉนครับผมเนาะก็หนึ่งใช้วัตถุใช้ง่ายเนาะสองคือมันมีสัจจะในเขาเรียกว่าสัจจะในกลุ่มของสายเสือหลวงพ่อนะครับผมเนาะว่า รักใคร่กลมเกลียวกันเนาะผมก็ได้ดื่มน้ำสาบานเนาะครับผมเนาะรักใคร่กลมเกลียวกันเป็นพี่เป็นน้องกันเนาะครับแล้วก็ไม่ทำร้ายใครก่อนครับผมเนาะก็สัจจานี้ ไม่ใช่ว่าสายนักเลงเนาะไม่ใช่ <laughs> ไม่ทำร้ายใครก่อนก็คือครูแรงนะครับครูแรงแต่ ครูถือว่า ครูให้ถือว่าอย่าไปทำร้ายใครเนาะครับผมเนาะแต่ว่าถ้ามีคนมาทำร้ายก็ ครูบาอาจารย์ท่านก็เป็นสายครูแรงเนาะอันนั้นก็จะกลับคืน ไปเองนะครับผมเนาะโดยที่เราไม่ต้องไปโต้ตอบเขานะครับผมเนาะอันนี้ก็ แล้วแต่ศรัทธานะครับผมเนาะอันนี้น้องบอกกล่าวก่อนบอกกล่าวกันนะครับผมเนาะ สำหรับถ้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อทักมาครับผมเนาะ ติดต่อสนใจทักมาหาผมได้นะครับผมเนาะอันนี้ก็แอดไลน์นะครับผมเนาะอันนี้ก็เบอร์โทรค้นหาเบอร์โทรเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้น้องด้วยนะครับเป็นกำลังใจนะครับผมเนาะเผื่อน้องจะหาอะไรแปลกๆใหม่ๆหรือหาของอะไรมาให้พี่ๆชมๆกันเนาะล่าสุดก็มีลูกค้าสั่งมาแล้วนะครับผมเนาะก็จ่ายตังค์ให้น้องเรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะก็จะมีอาจจะมีเสือตัวแรกกับพระกิ่งนะครับเดี๋ยวน้องจะมาลงคลิปให้เนาะ ก็ กราบขออนุญาตเจ้าของพระเขาเนาะครับผมพอดีเขาจ่ายตังค์แล้วนะครับ <laughs> แต่ว่าสำหรับท่านไหนที่สั่งจองน้องพอดีน้องก็กำลังหาอยู่นะครับผมเนาะน้องก็ต้องกราบขออภัยเนาะที่ล่าช้าครับผมเนาะก็เสือตัวแรกเนาะก็รู้สึกว่า จะมีแต่ กระเป๋าหนักๆทั้งนั้นเลยเนาะครับที่ให้น้องหาก็ต้องลำบากหน่อยเพราะว่างบน้องหนึ่งงบน้องก็ไม่สูงเท่าไหร่นะครับ <laughs> ก็ต้องดูงบกับ ดูพระมาจังหวะพร้อมกันเนาะ <laughs> มันก็เลยช้าหน่อยหนึ่งแต่ว่าถ้างบสูงๆอะไรเงี้ย มันก็จะหาง่ายแต่ว่าสูงมันก็ต้องสูงแบบ ราคาแบบตึงๆอ่ะมันหาง่ายเลยเพราะว่าประกาศปุ๊บนี่ได้ปั๊บเลย <laughs> แบบนั้นได้อยู่ครับ <laughs> แต่ว่ามันก็ดูแพงเนาะครับผมเดี๋ยวรอจังหวะดีกว่าสำหรับใครที่ให้น้องหาเนาะรอจังหวะแบบราคาดีๆราคาแบบ เบาเบาๆไม่มากกลางๆอะไรเงี้ยเนาะครับผมเนาะที่ว่าพี่ๆสู้ได้เนาะครับผมเนาะเอางั้นดีกว่าเนาะครับถ้าตึงเกินไปมันก็ดูแพงเนาะครับดูแพงมันก็ บางทีก็สิ้นเปลืองเนาะเอาจังหวะดีกว่าไม่ประกาศหาถ้าประกาศหาราคามันจะดีดเนาะเพราะสมาคมพระไม่เป็นงี้เนาะครับผมเนาะ <laughs> ก็เข้าใจกันเนาะครับน้องก็กราบขอบคุณพี่ทุกท่านนะครับผมเนาะก็ครึ่งชั่วโมงแล้วเนาะครับเดี๋ยวจะเบื่อกันก่อนเนาะน้องก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ ขอบคุณครับ